สวัสดีครับครับสวัสดีครับท่านที่เคารพและก็ท่านฟังติดทางบ้านครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อคุณหมอครับเรื่องสเปรย์พ่นจมูกดักจับแล้วก็ยับยั้งโควิดเนี่ยก็ฟังมาเรียกว่าหลายครั้งแล้วนะฮะหลายวันแล้วแล้วก็เริ่มที่จะมีการวางจำหน่ายกันแล้วทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของสถานการณ์ที่มีคนสนใจอยากจะทราบถึงเรื่องสรรพคุณตัวนี้ก่อนว่า
ค่ะ
มันมันมีสรรพคุณยังไงบ้างครับในเรื่องนี้
อันแรกเลยก็คือมันเป็น มันเป็นผมใช้คำว่าแอนติบอดีจะใช้ครั้งเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็คือ เอ่อเป็น เป็นสารชนิดหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วย เซลล์หรือสารที่มีความสามารถนะครับในการที่จะทำลายเชื้อ ไวรัสนะครับ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแอนติบอดีซึ่งเราสกัดมาได้จากจากคนที่ที่เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับแล้วก็เอามาพัฒนาต่อนะครับ
อืม
โดยสรุปเนี่ยคือเวลาเวลาเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือหรือไวรัสก็ตามหรือแม้แต่โควิด สิบเก้า ก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ร่างกายเราจะสร้างไอ้แอนติบอดีเนี่ยออกมา เพื่อจุดมุ่งหมายที่จะทำลายเชื้อการฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้นให้ร่างกายทำแอนติบอดีออกมา
อืม
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยเราเราใช้วิธีเอาไอ้แอนติบอดีตัวนี้โดยตรงเลยนะครับเอาออกมา ใส่ไว้ในยาพ่นที่ว่าเนี่ยนะครับ สิ่งที่สิ่งที่เป็นการพัฒนาจริงๆเนี่ยมีสองสองอันก็คือการที่สกัดเอาแอนติบอดีที่ว่าเนี่ยได้อันที่สองก็คือการที่ทำอย่างไรจะให้ไอ้ ยาตัวเนี้ยนะครับมันสามารถติดกับเยื่อบุใน จมูกของเราเยื่อบุในร่างกายของเราเนี่ยได้และติดอยู่ได้นาน
อืม
ครับ
ค่ะ
ๆนะครับเมื่อเรามีแอนติบอดีเคลือบจมูกเราอยู่นะครับ เวลามีเชื้อโรคติดกลับมาในละอองฝอย หรือในอากาศในอะไรก็ตามที่เข้ามาในจมูกเราเนี่ยนะครับเมื่อเชื้อโรคอันนี้มาตกลงไปที่ที่
ค่ะ
เยื่อเมือกในจมูกเราเนี่ย ก็จะถูกแอนติบอดีตัวนี้ทำลายนะครับ
อืม
ก็จะเท่ากับเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเรา
อื
ครับ
ม ค่ะ
ก็มีบางรายการที่สัมภาษณ์ผมแล้วก็บอกว่าเขาเรียกว่าหน้ากากทิพย์ซึ่งอันนี้ถูกต้องเลยครับจริงๆมันก็คือเป็นหน้ากากชนิดหนึ่ง
อ๋อ ฮะ
แต่เป็นหน้ากากที่ที่เราใส่แล้วก็ปกป้องจมูกของเรา
ครับ
ครับ
แล้วเวลาพ่นหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีอยู่ได้กี่ชั่วโมงฮะ
โดย จากการผลจากการที่ทดลองมาเนี่ยนะครับอยู่ได้ประมาณหกชั่วโมงครับ
ค่ะ
อ๋อแค่หกชั่วโมงอืม
คุณคุณหมอคะอย่างนี้เนี่ยถ้าถามเอาแบบถามถามตรงๆเลยนะคะ หลายคนบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของหน้ากากทิพย์คือใช้แทนหน้ากากอนามัยแต่ว่าเป็นการถอดในสถานที่เสี่ยงบางช่วงเท่านั้นยังใช้คำแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับจริงๆจริงๆเนี่ย ต้องเรียนตรงๆนะครับว่ามันมันไม่ต่างกับหน้ากาก นะครับแต่มันก็ไม่ได้ อยากจะอยากจะบอกว่ามัน ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่ที่มากกว้างขวางได้เท่าหน้ากากผมจะเรียนอย่างนี้ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
หน้ากากเนี่ยข้อดีข้อที่หนึ่งคือมันปิดทั้งปากและจมูก
ค่ะ
อย่างน้อยมันก็ป้องกันเชื้อเข้าทางปากได้ด้วยนะครับแต่อันนี้เนี่ยเราเราให้พ่นในจมูกเท่านั้น มีคนถามว่าทำไมไม่พ่นในปาก
อืม
<laughs> ก็บอกว่าคงต้องเตรียมกันใหม่ สำหรับ
อืม
การใช้ยาและสำคัญคืออย่างนี้ครับ จมูกเราไม่ทานอะไรเข้าไปปากเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็กิน
อื
ดื่มน้ำเดี๋ยวเราก็ทานอาหารเข้าไป
ม
ครับ
ค่ะ
การเกาะของน้ำยาที่มีแอนติบอดีอยู่เนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นาน
อื
ครับ
มค่ะ
อันที่สองก็คือหน้ากากเนี่ยมันป้องกัน ไม่ให้เชื้อ จาก ตัวเราออกไปสู่คนอื่น ได้ดีกว่า การพ่นจมูกซึ่งเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อคนอื่น
อ่า
ออกมาที่ตัวเราครับ
อ่านึกภาพออกเพราะว่ามันมีหน้ากากอ่าใส่ใส่หน้ากากกันอยู่ชั้นหนึ่งแต่ไอ้สเปรย์เนี่ยมันไม่ได้มีการใส่หน้ากากก็คือใช้เอาไว้ใช้เฉพาะกิจอย่างเช่นเวลาเราจะไปรับประทานอาหารอันอย่างนี้ใช่ไหมคะฉีดอยู่กับคนเยอะๆแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องถอดหน้ากากกินข้าวในร้านอาหารสักสักไม่แบบว่าใช้เวลาไม่ได้นานมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ถูกต้องเลยครับจริงๆผมผมให้ให้ใช้ใน สองสองสองสถานการณ์สถานการณ์แรกคือ
ค่ะ
ในสถานการณ์ของของแต่ละคนที่ถ้าเอาตัวอย่างให้ชัดแล้วก็คือการไปต่างประเทศ
เอาไปต่างประเทศค่ะ
ไปต่างประเทศ
อืม
ที่หนึ่งเราไม่รู้ ว่าใครเป็นใครไม่เป็น
ค่ะ
แล้วก็ใน โดยเฉพาะยิ่งในโลกตะวันตกเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่หน้ากากกัน
อื
ครับความ
ม
อืม
เชื่อของเขาที่ว่าคนใส่หน้ากากคือคนป่วย
ค่ะ
ครับคนดีๆไม่ต้องใส่หน้ากากเพราะคนป่วยใส่ไว้แล้วจะไม่เชื้อมันจะไม่ออกมาเราก็จะ
ครับ
สุ่มเสี่ยงที่จะเจอหรือเราไปอยู่ในที่ไหนนานๆเช่นในโรงภาพยนตร์
อืม
ที่เราไม่รู้จักไปอยู่กับคนเยอะๆซึ่งไม่ใช่กลุ่มคนที่เราคุ้นเคย
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่กลุ่มคนที่มีการตรวจ เอ ที เค ก่อนจะไปร่วมกันในปาร์ตี้เนี่ยถ้าเราตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าไปทุกคนเราก็ปลอดภัยถูกไหมครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันแล้วแต่สถานการณ์จริงๆประกอบกับในช่วงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองก็ ก็ให้โอกาสที่เราจะอยู่ได้โดยไม่สวมหน้ากาก
ครับ
อื
นะครับในในสถานการณ์ที่มันมันไม่สุ่มเสี่ยง
ม
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใส่เอเราก็เลือกพ่นเมื่อเราต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่สถานการณ์ที่ที่มันสุ่มเสี่ยง
ครับ
ค่ะ
อย่างที่ว่านะครับ อันที่สองก็คือในในสภาวะบุคคลครับ คนที่มีภูมิต้านทานต่ำผู้สูงอายุ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับหรือคนที่ได้รับยากดภูมิต้านทานหรือเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ภูมิต้านทานต่ำเนี่ยเราในภาวะที่คนเขาเริ่มไม่ใส่หน้ากากแบบนี้ ถ้าเราจะต้องไปสัมผัสคนอื่นหรือเราเสี่ยงที่จะรับเชื้อได้ง่ายกว่าคนอื่นแต่ว่าไม่สะดวกที่จะใส่หน้ากากก็ก็เอาอันนี้พ่นแทน
ครับ
อืมค่ะซึ่งลักษณะการออก
อันหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ที่สุดก็คืออันนี้ต้องย้ำตรงนี้ครับเวลาเราจะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่บ้านเนี่ยนะครับซึ่งท่านอยู่บ้านของท่านดีๆ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ลูกหลานนี่แหละครับเอาไปเอาไปติดท่านนะครับ
ค่ะ
แต่ไปถึงก็จะคุยกับลูกกับหลานก็ไม่อยากจะใส่หน้ากาก
อืม
ก็เอายานี้ไปพ่นให้ท่าน
อืม
อันนี้ต้องเรียนนะครับว่าไม่ใช่พ่นเรา แล้วก็ไปกราบท่านไปไปกอดท่านนะครับ
ฮะ
ค่ะ
แต่พ่นให้ตัวท่านครับเพราะเราป้องกันท่านไม่ได้ไม่ได้ป้องกันตัวเรา
อืม
ใช่เพราะว่าลักษณะการออกฤทธิ์ก็คือมันจะต้องอยู่ที่จมูกของแต่ละคนถูก
อืม
ใช่
ต้องไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
อ่า
อืมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราพ่นจมูกแต่ว่า
อ่า
เชื้อมันเข้าทางปากล่ะฮะ
อันนี้ก็ก็ยังก็ยังต้องเรียนตรงๆว่าก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเข้าทางปากปากได้ทางตาได้แต่แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับคนทั่วไปเนี่ยนะครับโดยปกติถ้าเราไม่เหนื่อยไม่หอบเลยนะครับเราก็เราก็
อ๋อ
หายใจทางจมูกเท่านั้นเลยนะครับเราจะหายใจทางปากชัดๆตอนที่เราเราเราหอบเราเหนื่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
นั้นอัตราเสี่ยงนี่ก็ลดลงแต่แต่ก็อีกนะท่านก็ถูกครับเราก็ไม่ได้ป้องกันตาซึ่งซึ่งสามารถที่จะรับเชื้อได้เหมือนกันแต่ไม่มากนะ
อืม
อืม
ว่าไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าใส่อันนี้แล้วคุณไม่เป็นแน่นอนนะ
ค่ะ
ครับ
คุณไม่เป็นแน่นอนมันก็ก็เหมือนกับการใส่หน้ากากนะครับ
ค่ะก็คือเป็นการดักจับแล้วก็ยับยั้งโควิดก็คือเหมือนให้เขาอะเกาะเกาะน้อยลงพอเกาะน้อยลงเชื้อถ้าเกิดมันมันเราจะจำเป็นจะต้องมีโอกาสความเสี่ยงในการติดเชื้อจริงๆโอกาสมันก็จะน้อยลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาเขา
อ่า
ที่พูดถูกเลยครับคือเขาเกาะน้อยลงโดยหลักการคือพอเขาเกาะแล้วเขาก็จะเข้าสู่ร่างกายเราแต่ตอนนี้พอเขาเกาะปั๊บเราก็จะมีทหารออกไปทำลายเขาทันที
อ๋อก็อาจจะไม่ลงไปถึงปอดไม่อาการจะ
อืม
ไม่เข้าไปในแต่ร่างกายไม่เข้าไปในเลือดของเรานะครับ
ไม่หนัก อื ม
ครับ
ค่ะคุณหมอคะทีนี้วิธีการใช้แล้วก็วิธีการใช้มีมีมีข้อแนะนำในการใช้ไหมคะ
อันที่หนึ่งคือเรื่องของการเก็บนะครับอย่างที่ หลายท่านพูดมาแล้วมี แพทย์หลายท่านก็ได้แนะนำตรงนี้นะครับคือว่า แอนติบอดีเนี่ยมันมันไม่คงคงตัวไม่ดีนักมันมันเสีย ความสามารถหรือสูญเสีย ฤทธิ์ในการทำงานเนี่ยได้ง่ายในอุณหภูมิสูง เพราะฉะนั้นข้อห้ามข้อแรกเลยเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงการเอาไป วางทิ้งไว้ในอุณหภูมิสูงๆถ้าเป็นไปได้ช่วงที่ที่เก็บได้อาจจะเก็บในที่ที่เย็นเนี่ยนะครับนะแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับว่าจะต้องเอ่อ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เนี่ยว่ามันจะทนต่อความ เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิได้มากแค่ไหนแต่เอาไปตากแดดไว้เนี่ยเอาไปทิ้งไว้ในรถที่จอดตากแดดเนี่ยคงคงไม่ดีแน่นะครับ
ครับ อืม
อืม
ครับ ขวดหนึ่งนี้ใช้ได้กี่ครั้งฮะคุณหมอ
ประมาณร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบกว่าครั้งนะฮะ
อืม
ต้นแต่ละครั้งเนี่ยก็ใช้ใช้สี่ร้อยห้าสิบพับนะครับพับคือร้อยห้าสิบพ่นแต่ละครั้งเนี่ยก็ให้พ่นจรูจมูกข้างละสองสองครั้ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ สองพับนะครับก็จะอยู่ได้หกชั่วโมงนะครับ
อืมครับ
ก็คือระยะเวลาที่เรา
ค่ะ
เราเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับนะ
อืมคุณหมอค่ะมีคุณผู้ฟังถามว่าโอกาสที่เชื้อจะเข้าปอดมีมากน้อยขนาดไหนคะ
น้อยลงไปเชื้อเชื้อใหม่ที่เราจะรับเข้ามาเลยครับ
อ๋อค่ะ
มันก็น้อยแน่นอนนะเพราะว่าเพราะว่าไอ้ไอ้ ยาพ่นตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอันหนึ่งซึ่งเราชัดเจนแล้วครับว่ามันจะไม่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายมนุษย์
อืม
แปลว่ายังไงมันก็จะเคลือบอยู่ที่ผิวเซลล์แล้วมันก็โดนล้างลงกระเพาะอาหารไปในที่สุดนะครับนะครับและตัวนี้ไม่ใช่เชื้อด้วยนะครับต่างกับวัคซีนบางตัวที่ทำให้เชื้ออ่อนแรงแต่ตัวนี้คือแอนติบอดีซึ่งเป็นตัวทำลายเชื้อโดยตรงครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
อืมอย่างนี้มีอย่างคุณคุณคุณผู้ฟังถามเพิ่มเติมอย่างนี้เนี่ยร่างกายที่ได้รับเชื้อไปแล้วใช้ได้ไหมคะกับสเปรย์พ่นจมูกตัวเนี้ยค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
อืม
คือคือ
อ๋อ
ให้คิดว่าเป็น หน้ากากอันหนึ่งเลยครับ
ครับ
อืม
อย่างที่บอกว่าเป็นหน้ากากผมเรียกหน้ากากที่มองไม่เห็น แต่ก็มีบางคนบอกว่าเรียกหน้ากากทิพย์ก็แล้วกัน
อืม
<laughs> ค่ะค่ะ
ครับ
ครับดูรา
แต่ว่า
ดูราคานี่ก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะฮะคุณหมอ
อันนี้เป็นเรื่องซึ่งผมหนักใจนะครับเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มทำวิจัยเนี่ยนะครับ
อ๋อ
อันที่หนึ่งต้องต้องยอมรับก่อนนะครับว่าหน่วยงานวิจัยสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขเนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ให้ทุนในการสนับสนุนการวิจัย
ค่ะ
เราก็มุ่งเน้นให้เกิดผลงานให้เกิดประโยชน์กับประเทศโดยรวม งานวิจัยหลายชิ้นที่ออกมาแล้วมี ที่ต้องใช้ที่จำเป็นจะต้องใช้กับคนจริงๆนะครับแล้วก็ราคาที่รัฐบาลสู้ได้เราจะส่งเรื่องนี้ไปอย่างสปสช หรือ สำนักงานประกันหลักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ในประชาชนแปลว่ารัฐบาลให้กับทุกคน
อื
ครับ
นะครับ
ม
แต่อะไรที่มันอันที่หนึ่งผมเรียนแล้วว่ามันใช้หน้ากากทดแทนได้ อันที่สองเนี่ยต้นทุนเขาสูง นะครับสูงไม่ใช่เพราะว่าเราไปห่วงลิขสิทธิ์อะไรหรอกแต่การผลิตเนี่ยมันยังไม่มากนัก
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นทุนก็ยังสูงผมเนี่ยติง ติงน้องเขาผู้ประกอบการซึ่งเขาเขากล้าหาญและเขาเก่งมากเลยนะครับบอกว่าเอ้ยราคามันยังสูงไม่หน่อยนะ เขาก็เขาก็บอกผมว่าเขาลงทุนไปเยอะจริงๆผมก็บอกว่าโอเคผมก็คาดหวังว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อการผลิตมากขึ้นได้ได้ระดับ
อืม
ต่อที่เราเรียกว่า economy scale เนี่ยนะครับราคา
ค่ะ
ครับ
ก็จะลดลงโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะแต่ว่าก็ต้องยอมรับยอมรับต้องต้องย้ำตรงนี้นะคะว่าคือไม่ใช่เป็นการรักษาเป็นการป้องกันแล้วก็ยับยั้งเนาะคุณหมอเนาะ
อืม
ถูกต้องครับต้องครับเพราะฉะนั้นพอคิดว่าเป็นการป้องกันเนี่ยคนที่ติดเชื้อแล้วคนที่ยังไม่เคยติดเชื้อ
สำหรับสเปรย์ตัวนี้
เอ่อใช้ได้ทั้งนั้นแต่ที่สำคัญที่ที่เป็นประโยชน์ที่สุด แล้วต้องย้ำตรงนี้อีกครั้งคือมันไม่ใช่วัคซีนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนยังเป็นเรื่องจำเป็น ทีนี้ขณะนี้เนี่ยรัฐบาลท่านซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
รัฐบาลท่านก็ทำงานอย่างเต็มที่ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรองนายกเนี่ยท่านก็ทำงานอย่างเต็มที่โดยเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์ของหมอเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตลอดตอนนี้เราพบสองสามประการที่สำคัญคือหนึ่งความรุนแรงของเชื้อมันอ่อนลง
ฮะ
นะครับสองคนไทยเนี่ยได้รับวัคซีนไปเป็นจำนวนที่สูงมาก นะครับเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากสามดูจากอัตราการป่วยการเสียชีวิตเนี่ยมันลดลงมาได้อย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทางรัฐบาลเองท่านก็เลยยกเลิกภาวะฉุกเฉินแล้วก็ให้โอกาสคนไทย ที่จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากขึ้น
อื
ครับ
ต้องยอมรับว่าหลายคนก็
ม
ก็หงุดหงิดกับหน้ากากเหมือนกัน
อืม
<chuckles> ค่ะ
หลายคนอาจจะทนได้นะครับหลายคนอาจจะไม่ชอบเลยหรือมันเป็นภาระอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อ่า อ่า คุณหมอ
เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าโอเคท่านจะเลือกไม่ใส่หน้ากากก็ได้
อ่า
แต่ให้สถานการณ์ไว้แล้วว่ามันมีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่ที่เราคิดเอาเองเรารู้เองว่าอันนี้เราจะเราจะเสี่ยงแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่สะดวกหรืออาจจะไม่มีหน้ากากเวลานั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็พ่นอันนี้เข้าไป
อืม อืมค่ะเห็นคนก็สนใจ
เป็นทางออก
คนสนใจถล่มทลายเลยเข้าไปในเพจของไทยสู้โควิดแล้วก็บอกสนใจสนใจเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่แค่สนใจอย่างเดียวชื่นชมมาด้วยชื่นชมความสามารถของนักวิจัยไทยแล้วก็ความร่วมมือกับกับภาคีต่างๆตรงนี้เนี่ยความร่วมมือเราคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้ก็ต้องยกความดีให้ให้ระบบวิจัยที่ทางรัฐบาลได้ได้พัฒนาขึ้นมานะครับก็คือระบบที่เอากองทุนวิจัยเนี่ยไปรวมไว้ที่ที่กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มีหน่วยงานซึ่งผมอยากให้ประชาชนได้ได้รู้จักก็คือเราเรียกว่าสกสบนะฮะสำนักงาน
ค่ะ
สนับสนุนการวิจัยของประเทศเลยนะครับเงินก้อนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่นั่นและท่านก็จะกระจายเงินลงมาเนี่ยโดยท่านก็เล็งไปที่หน่วยที่จะไปดูแลงานทางด้านต่างๆทางด้านการแพทย์ทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจนะครับทางด้านเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะส่งเงินลงมามันก็เกิดภาพของการทำงานร่วมกันระหว่างพันธมิตรต่างๆนะ
อื
อืม
ครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยทางทางสวรสก็สนับสนุนไปที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ม ค่ะ
ครับ
ท่านก็พัฒนาไอ้ต้นแบบของแอนติบอดีนี่ขึ้นมาได้นะครับก็
อืม ครับ
ทดลองร่วมกับเสือมหาวิทยาลัยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับท่านก็ก็ช่วยกันพัฒนาสูตรแล้วก็ส่งให้องค์การเภสัชกรรมซึ่งเป็นหน่วยงาน ผลิตยาของรัฐบาลว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทำทดลองการผลิตทีนี้เวลาจะต้องทำจริงในการลงทุนเนี่ยก็มีก็มีภาคเอกชนซึ่งผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยนามนะครับแต่การโฆษณาไปท่านก็จะ
ค่ะ
เขาก็จะเข้าลงยอมยอมเข้ามาลงทุนนะครับ
อืม
เขาก็ถามว่าเป็นความเสี่ยงไหมก็เป็นความเสี่ยงครับเขาก็มาลงทุนพัฒนาร่วมกันแล้วเขาก็รับไปทำการผลิตนะครับ
ค่ะ
มันก็ออกมาอย่างที่ผมเรียนว่ามันก็เลยเป็นเนื่องจากมันเป็นสินค้าที่ถ้าเราเรียกก็คือเป็นทางเลือก
อืม
เราก็เลยผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันคงไม่เหมาะมั้งที่จะมาผลิตแล้วก็แจกให้ประชาชนทุกคนโดยภาครัฐเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเทียบกับการซึ่ง ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าขณะนี้สวรสก็เสนอไปสปสชเนี่ยท่าน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยท่านให้สิทธิประโยชน์อันหนึ่งกับคนไทยให้ทุกคนครับไม่ต้องจ่ายสตางค์เลยคือคนที่มีความเสี่ยงกับการเป็นมะเร็งเต้านมในผู้หญิงเนี่ยจะได้การตรวจยีนมะเร็ง
อ๋อ ค่ะ
เพื่อจะดูว่าท่านจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไรไม่ให้เป็นมะเร็ง
อื
อืมครับ
ม
แต่สองทางใช่ไหมครับว่าเทคโนโลยีที่พัฒนาได้อันหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้เป็นการตลาดอีกอันหนึ่งเป็นประโยชน์สาธารณะจริงๆถ้ามา
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะอ่าวันนี้คุณหมอเวลาค่อนข้างจำกัดแต่ว่าได้ข้อมูลเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูล
ครับ ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ